ภัตตาคารคนนอนนามื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดของหวานดั้งเดิม ของหวานแบบโบราณอีสานเฮาค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาเฮ็ดวุ้นบักตาลน้ำกะทิกินกันค่ะ ใส่ลูกตาลสุกที่หล่นลงเองจากต้นเด้อค่ะพี่น้องเลือกลูกที่บ่มีรอยแตก พี่น้องเบิ่งดีดีเด้อค่ะ บางลูกก็สิมีขี้แมงวันเกาะอยู่ แบบนั้นกินบ่ได้เด้อค่ะพี่น้อง สำหรับตาลที่คนนอนนาได้มามื้อนี้ไปขออยู่วัดค่ะพี่น้อง หลวงพ่อเพิ่นเก็บไว้ให้ <laughs> อันนี้เว้าเรื่องจริงค่ะบ่ได้ตั๋วพี่น้อง ได้ลูกตาลมาแล้วเราก็ทำการล้างเอาดินเอาทรายออกก่อนสินำมาแกะเอาเปลือกออกค่ะ แล้วก็นำเอาเนื้อลงไปคั้นใส่กันกับน้ำค่ะพี่น้อง คั้นจนเนื้อตาลหลุดออกจากใยหลุดออกจากในค่ะพี่น้อง จากนั้นก็กรองเอาใยเอาในออกค่ะ แล้วก็เทน้ำปูนใสลงไปค่ะพี่น้อง โคเล่โคเล่จักหน่อย เทลงในผ้าขาวบาง กรองเอาแต่น้ำใสๆเด้อค่ะ ขั้นตอนนี้ก็สิม่วนๆแหน่จักหน่อยค่ะพี่น้อง ปานดึงชักกะเยอพู้นล่ะ <laughs> ได้ปริมาณตามที่เราต้องการแล้วก็ถิ้มไว้ค่ะพี่น้อง รอสักพักเพิ่นก็สิเซ็ตโตเองจนตัดเป็นชิ้นๆได้พู้นเด้ค่ะพี่น้อง ราวกับว่าใส่ผงวุ้นลงไป คนนอนนาก็งึดอยู่คือกันค่ะ งึดภูมิปัญญาของผู้ปู่ย่าตายายที่สามารถคิดหาวิธีเฮ็ดออกมาได้โดยที่บ่ต้องพึ่งเทคโนโลยีสมัยใหม่เลยค่ะ สิว่าเฮ็ดง่ายก็บ่ง่ายเดะค่ะพี่น้อง บางคนเพิ่นเฮ็ดออกมาก็สิเปรี้ยว บางคนเฮ็ดออกมาก็สิบูด หรือบางคนเฮ็ดก็สิบ่เซ็ตโตเลยเดะค่ะ ขึ้นอยู่กับฝีมือคือเพิ่นว่าล่ะเนาะค่ะ อันนี้หลวงพี่อยู่วัดเพิ่นกล่าวไว้ <laughs> หลังจากที่เซ็ตโตแล้วเราก็ทำการตัดเป็นชิ้นๆเด้อค่ะ เติมน้ำตาลน้ำกะทิลงไปค่ะพี่น้อง โคเล่โคเล่เป็นอันเสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะ ส่วนมากเพิ่นก็สิเคี่ยวน้ำตาลให้เป็นน้ำเชื่อมนั่นล่ะค่ะ แล้วเวลากินก็สิเติมน้ำแข็งลงไปนำเพื่อความสดชื่น แต่คนนอนนาแมกมักแบบโบราณอีหลีค่ะพี่น้อง แบบอีแม่ใหญ่เพิ่นพาเฮ็ด ใส่น้ำตาลเป็นเม็ดๆลงไปเลยค่ะ เวลากินก็สิเคี้ยวกรุบกรุบแซ่บไปอีกแบบหนึ่งค่ะพี่น้อง บ่เชื่อพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความมักคือกันเนาะค่ะพี่น้อง การันตีความแซ่บโดยคุณบุปผาพระมารดาของเราเองค่ะมื้อนี้